สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามช่องบันทึกแทนพูดนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับบรรยากาศยามเช้าของ บรรยากาศแพปลานะครับ นี่นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็จะมีรถสิบล้อบรรทุกตู้ เพื่อมารอรับปลาจาก เรือประมงที่กำลังกลับมานะครับ เดี๋ยวผมก็ จะพาท่านผู้ชม นั่งเรือนำร่องเพื่อไปรับเรือประมง ที่ผมพูดถึงนั้น แล้วจะมาส่งที่แพปลาแห่งนี้นะครับ เราจะมาดูว่า มีความน่าตื่นเต้นอย่างไรมีความน่าสนใจอย่าง แบบไหน ติดตามกันมาได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะ ท่านผู้ชมก็ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ผมก็เลย แนะนำนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้างหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นก็จะเป็น โรงน้ำแข็งนะครับเหมือนว่า ถ้าเรือเขาจะออกไปก็เนี่ยครับต้องมารอรับน้ำแข็งตรงนี้นะครับ บรรยากาศโดยรอบก็ ที่นี่ก็สบายมากนะครับ ลานกว้างๆมันมีร้านค้าเล็กๆ ครับท่านผู้ชมเนี่ยก็เป็นบรรยากาศ ของการ ขึ้นปลานะครับคือ การที่จะเอาปลาขึ้นสู่รถ บรรทุกนะครับ เพื่อที่จะ พาไปขาย ในจังหวัดปัตตานีนะครับไม่ก็ ส่งบางรายก็ส่งออกไป นอกประเทศนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้นั่งเรือ นำร่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ครับบรรยากาศตอนนั่งเรือครับที่เพื่อที่จะไปรับเรือประมงที่กลับมาจากหาปลานะครับ ครับท่านผู้โดยสารของเราก็ ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นเหมือนเคยนะครับ กับบรรยากาศยามเช้า ของแม่น้ำปัตตานีนะครับEP ที่ผ่านมาก็จะเป็นบรรยากาศ ช่วงยามเย็นนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ นู่นนะครับเรือประมงลำใหญ่กำลังเข้ามานะครับ กลับมาจากหาปลานะครับ ครับเดี๋ยวจะไป เราก็จะไปรอรับเรือเนี่ยที่ปากอ่าวนะครับ เพื่อจะ พาเรือ ประมง เข้ามาเทียบท่าแพปลาของเราครับ นี่นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก่อน ที่จะไปดูกันก็ ท่านผู้ชมก็เสพบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสมากครับ ซึ่งต่างจาก EP ที่ผ่านมาครับ ยามเย็นตอนนั้นก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่วันนี้ครับ ฟ้าเป็นใจมากนะครับ ในเรือที่กลับมาแล้วนะครับ นี่เป็นแพ ปลาส่วนแพปลาอื่นนะครับ เนี่ยนะครับ ครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็เป็น แนวผนังกั้นคลื่นนะครับ ก็ เป็น ที่กั้นคลื่นด้วย แล้วก็เป็นที่ ไว้กับ ผู้คนได้เดินเล่นด้วยนะครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีมากนะครับ แต่ถ้าใครสนใจที่จะ เดินสู่แนว กำแพงนี้ก็ เชิญมาได้เลยครับ หลัง ทะเลรูสมิเลนะครับ ก็จะมีร้านค้า อาหารนะครับ อาหารทะเล มานั่งชมวิวบรรยากาศได้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ เป็นเรือประมงเล็กนะครับ กำลัง ตีน้ำครับเพื่อจะไล่ปลาให้กับชน ตะข่าย หรืออวนที่ดักไว้นะครับ ครับการทำมาหากินใน ทะเลเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่ ไตของเรือนะครับ <laughs> ว่าถนัดแบบไหนวันนี้ ประเมินสภาพอากาศ ลมฟ้าอากาศในพวกนี้ บางคนก็รู้เลยวันนี้เราต้องมาดักปู บางคนก็บอกเฮ้ยวันนี้อาจจะดักปลา อีกบางคนก็บอกวันนี้ต้องดักหมึกแล้วแต่นะครับ มันก็มีกรรมวิธีที่ต่างกันไปนะครับ แล้วแต่คนที่เรียนคนที่รู้มานะครับ บางคนก็รู้มาอีกแบบก็ แล้วแต่นะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ แต่ทุกคนที่เป็นไต่เนี่ยถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ผมยอมรับมากเลยว่า เขามี ความเก่งความชำนาญจริงๆครับ หรือ เราจะเรียกได้ว่าเป็นพรานทะเลก็ได้ครับ ครับ สำหรับไตเรือลำใหญ่เนี่ยถือว่าเป็น ไตที่มี ความสุดยอด ก็ว่าได้ครับผม มองว่าการที่ เป็นไตของเรือลำใหญ่ที่ออกไปเป็นนานแรมเดือนแรมปีเนี่ย ต้องมีความ เด็ดเดี่ยวมีความ เข้มแข็ง ที่จะควบคุม ดูแลลูกน้องให้ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเรานั่งเรือลำใหญ่แล้วเนี่ย ครับ ถ้าเรานั่งเรือลำใหญ่แล้วเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนเป็นเรือลำนั้นเป็นดินแดนเป็นอาณาเขต ของเราแล้ว ซึ่งทีนี้ไม่มีกฎหมายหรือผู้พิทักษ์อะไร ก็ควบคุมอยู่ก็เลยทำให้เกิด สภาวะเสี่ยงต่อชีวิตและร่างกายมากนะครับ ครับ ผมก็เลยยอมรับว่าการที่เป็นไตเรือลำใหญ่เนี่ย สุดยอดจริงๆเลยนะครับ อันตรายมากนะครับ การอุตสาหกรรมเรือประมงลำใหญ่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับข้างหน้าท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นแหลมตาชีนะครับ เป็นหัวแหลมที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพระจันทร์นะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีของเรา อีกแหล่งหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจมาตั้งแคมป์ บางคนก็ มาดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก ก็ดูได้ที่แหลม ตาชีนี้เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมว่าแหลมตัวนี้มีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรก็ลอง search หาใน Google ดูนะครับว่า มีความสวยงามเพียงใดนะครับจากที่ผมเห็นใน Google ก็ถือว่าถ่ายมาจากโดรนนี่ถือว่าสวยสวยมากเลยทีเดียวครับ แล้วก็ ถ้าท่านผู้ชมเห็นไกลๆก็จะเป็นเรือที่เราจะมารับแล้วนะครับกำลัง ใกล้เข้ามาแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมนี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาเรือที่เราจะมารับ เข้าฝั่งกันนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นจำนวนเรือก็2 ลำนะครับ มารับเพื่อที่เทียบท่าไปขึ้นปลานะครับ
ครับ ไปหาปลา แล้ว
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในการมารับเรือที่จะเข้าฝั่งกันนะครับ ครับ ก็เป็นบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นดีนะครับเราก็ได้มาเห็นวิถีชีวิตนะครับ ที่อยู่ใน ประเทศไทยนะครับเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่บางคนบางท่านก็ ไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสนะครับก็ดูได้จากคลิปเลยนะครับนี่ก็เป็นการนำร่องเรือเข้าสู่ชายฝั่งนะครับ เข้าสู่ท่าแพนะครับเพื่อจะขึ้นปลานะครับ ครับผม ครับก็เดี๋ยวเราจะมาเป็นกำลังใจในการลากเรือนะครับเอ้าหุยเร่หุย หุยเร่หุย หุยเร่หุยโอเคครับนี่ครับก็ส่งกำลังใจในการลากเรือ ในห้องคนขับเรือนำร่องนะครับ นี่นะครับก็เป็นคุณตาที่มีอายุ มากพอสมควรแต่ เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์และความรู้ที่ สุดยอดครับ ครับ บรรยากาศข้างในนะครับก็ สบายครับ นี่นะครับ
เรือโก้ สมัยตานีเบ
อ๋อ
ทุกยางพาราไปเทียบเรือสินค้าข้างนอกเรือปานามา
อ๋อ ครับ ก็
เรือเกาหลีอะไรเนี่ย
กี่ปี
สมัยก่อน
50 กว่าปีนะ52 ปีนะที่ขับมาตั้งแต่อายุ27 21
ยิบเอก
21จนถึง 73
พอเกณฑ์ทหารเรือทหารไม่ถูกก็
อ๋อ
พ่อตาเรียกให้มาหยิบขับเรือโยงเลยหักมาเลย
อ๋อ <laughs> ถ้าเลือกก็ไม่หยิบทหารไม่โดนนะครับก็เลยกลับมาขับเรือนะครับ แต่ก่อนขับเรือนี้เลยครับหรือว่าเรืออื่นก่อนหรือว่าเป็นไตเรืออะไรก่อนไหม
เรา ไม่ผมไม่เคยเป็นไต
อ๋อ
มาอยู่เรือลากจูงเลย
เอามาอยู่เรือลากจูงเลยนะครับผมก็ขอบคุณคุณ
หลายบริษัทแล้วตอนนี้ไป
อ๋อ
โอ้หลายที่แล้วดู
อยู่มาหลายบริษัทหลายที่หลายผู้จัดการแล้วนะครับ ขอขอบคุณคุณตามากนะครับขอบคุณมากเลยครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็มีผู้โดยสารของเรานะครับ นี่บรรยากาศ สุดยอดมากครับบรรยากาศ ทานข้าวเกรียบปลา บนเรือเนี่ย เป็นบรรยากาศที่ฟินมากครับ สนุกไหมครับสนุกไหม ดีครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะมาลองสัมภาษณ์แรงงานที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับ ว่า ในการออกเรือเนี่ย ไปกี่วันยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะลองสัมภาษณ์ครับครับพี่ครับสวัสดีครับ เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
สังขบุรี
สังขบุรีนะครับ ประเทศไหนครับ
พม่าแหละ
พม่านะอ๋อแล้วมาอยู่ไทยกี่วันกี่นานยังครับ
นานแล้ว
อ๋อแล้วนี่ออกเรือนี่กี่วันนะ
เดินไปเที่ยวนี่เนี่ย18 วัน
อ๋อครับ แล้วได้เยอะไหมวันรอบนี้ ได้เยอะไหมครับ
เยอะแล้ว
ครับครับก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ ครับผมครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นการเทียบท่าแล้วนะครับ แล้วก็ เทียบท่าแล้วก็เราก็จะดันเรือจัด ระเบียบของเรือให้จอด ก็เป็นความเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับ ลำต่อไปนะครับที่เราจะ ดันเรือนะครับ ดันแล้วนะครับ นี่ครับก็ดันอยู่ครับ ดันให้มันมีความเป็นระเบียบนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปของเรามาจนจบตอน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับพวกผมในการสร้างสรรค์วิดีโอต่อไปนะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับในประเทศไทยของเราเนี่ย มีพื้นที่ กว้างใหญ่ไพศาล มีหลากหลายวัฒนธรรมชนชาติ มีสิ่ง ที่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ไม่ทราบ ผมตัวแทนของช่องก็จะพาท่านผู้ชม ไปรับชมติดตาม ใน วิถีชีวิต ในวัฒนธรรม ในอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆที่แปลกใหม่ ก็จะเป็นตัวที่ เป็นสื่อให้กับท่านผู้ชมได้รับชม ครับ ก็ขออำลาท่านผู้ชมเลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน EP ต่อไปครับผม